สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เอาวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้เรียนรู้ในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับถ้าต้องการประสบความสำเร็จกับทีม Business School นะครับ สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการรู้ว่าเราจะเดินยังไงในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนนะครับ หรือว่าในแต่ละวันด้วยซ้ำไปนะครับ เราจะต้อง focus ที่จุดไหนมีอะไรบ้างที่เราไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือลำดับขั้นการพัฒนานะครับ การพัฒนาในส่วนของการทำธุรกิจกับทีมนะครับ สิ่งแรกเมื่อทุกท่านเอง sign up เข้ามานะครับ ท่านต้องทำก็คือร้องขอกับคนที่สปอนเซอร์ท่านนะครับ หรือว่าคนที่ทำการสมัครท่านเองนะครับ เพื่อที่จะขอ building step นะครับ หรือว่าขั้นตอนนะครับในการที่จะ set up ระบบอะไรต่างๆ แล้วก็ขั้นตอนในส่วนของ การทำงานเบื้องต้นนะครับ นี่คืออย่างแรกเลยนะครับ รวมไปถึงเอกสารอะไรต่างๆด้วยนะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ท่าน sign up ท่านต้องได้ building step ทันทีนะครับ อย่างที่2ล่ะนะครับ หลังจากที่ท่านทำ building step นะครับ มันจะมีการ register ระบบนะครับ มีการทำระบบ email marketing นะครับ รีบส่งข้อมูลไปที่คนที่ทำระบบนะครับ ภายใน 2-3 วันนะครับ ให้รีบส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ เขาจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 3 วันในการสร้างระบบขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านเองทำ building step นะครับทำไม่ถูกนะครับ ให้ upline ช่วยเหลือด่วนเลยนะครับ ภายใน 2-3 วันหลังจากสมัครเข้ามานะครับ ท่านต้องส่งข้อมูลไปที่คนที่ทำระบบแล้วนะครับ ซึ่งในเอกสารจะมีแจ้งนะครับว่าส่งไปที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นล่ะนะครับ สัปดาห์หลังจากนั้นล่ะประมาณสักวันที่ 4 วันที่ 5 นะครับ หลังจากได้ระบบเสร็จนะครับ สิ่งที่ท่านต้องไปต่อไปก็คือ Google AdWords นะครับ ท่านต้องเรียนรู้วิธีการสร้างแคมเปญกับ Google AdWords ในการสร้าง Account นะครับ ในการที่จะศึกษาว่า Google AdWords ทำยังไงจะ work นะครับ โอเคนะครับ ในเรามีวิดีโอสอนงานอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทุกตัวด้วยนะครับ หลังจากที่ท่านเรียนรู้ AdWords นะครับ และทำ AdWords เป็นนะครับ ปรับในส่วน AdWords อะไรต่างๆแล้วมัน work แล้วนะครับ รีบทำให้จบนะครับ ภายใน 1 สัปดาห์ถัดจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อยากให้เข้าสู่วิธีการทำงานที่มันฟรีนะครับ อย่างเช่นการโพสต์เว็บบอร์ดนะครับจดไว้เลยก็ได้นะครับ โพสต์เว็บบอร์ดมีอะไรบ้างนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือการโพสต์กับเว็บสนุกนะครับ อย่างที่2นะครับ การโพสต์กับเว็บพันทิปนะครับ อย่างที่3นะครับ การโพสต์100 เว็บใน 1 ชั่วโมงนะครับ ท่านทำอะไรตรงไหนเป็นบ้าง ตรงไหนยังไม่เป็นนะครับ ให้รีบเรียนรู้เลยนะครับ ให้จบภายในสัปดาห์ที่2นะครับ วิธีการโพสต์เรียนให้หมดเลยนะครับ หลังจากเรียนรู้เรื่องการโพสต์เสร็จละนะครับ เรียนรู้วิธีการเขียนบล็อก นะครับบล็อกมีอะไรบ้าง WordPress นะครับ มีบล็อกของบล็อกเกอร์นะครับ มีของบล็อกแก๊งมีอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับถามคนที่สปอนเซอร์นะครับอย่างน้อยที่สุดควรจะมีบล็อกนะครับสัก1ตัวนะครับแต่ถ้าจะให้ดีมีให้มากกว่า1นะครับ 4-5 ตัวได้ยิ่งดีนะครับให้แตกต่างนะครับมี WordPress มีบล็อกเกอร์มีบล็อกแก๊งมีของน้ำหวานมีของอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากนั้นล่ะนะครับเมื่อเรียนรู้ในส่วนบล็อกเสร็จนะครับ ให้เรียนรู้วิธีการทำ SEO ในการโปรโมทบล็อก นะครับเพื่อที่เราจะติดอันดับต้นๆใน Google ด้วย นะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับเรียนรู้วิธีการทำ SEO นะครับนี่คือ step ถัดมาหลังจากที่ท่านเรียนรู้บล็อกนะครับ เมื่อทำ SEO เป็นแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ถัดไปก็คือ Social Network นะครับ Hi5 นะครับ Facebook นะครับ MySpace Twitter Tag นะครับเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับ เรียนรู้ Facebook เป็นอย่างน้อยที่สุดนะครับหรือนะครับจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ Twitter นะครับค่อนข้างที่จะ work มากๆนะครับ เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการ เพิ่มเพื่อนวิธีการโปรโมทความเป็นมืออาชีพใน Social Network นะครับรวมไปถึงวิธีการแบรนด์อะไรต่างๆให้ติดใน Google นะครับเรียนรู้ให้หมดเลย นะครับ นะครับขั้นตอนถัดมาล่ะนะครับ เรียนรู้วิธีการแบรนด์คำด้วย Google นะครับตัวไหนที่ท่านไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมเองจะมีวิดีโอนะครับสอนค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าอยากเรียนรู้เรื่องไหนก่อนติดต่อคนที่สปอนเซอร์นะครับ หรือถ้าคนที่สปอนเซอร์ยังใหม่ติดต่อคนที่เป็น upline สูงขึ้นไปนะครับเรียนรู้วิธีการแบรนด์คำด้วยกูรูนะครับท่าน อาจ จะไม่ต้องเสียตังค์กับ AdWords อีกเลยนะครับการใช้ Google AdWords นะครับ แนะนำว่าให้ใช้อย่างน้อยที่สุดสัก 2-3 เดือนนะครับ ถ้ามีงบประมาณถ้าไม่มีนะครับใช้แรงทำงานนะครับคนไหนมีอาจจะใช้ AdWords ไปเรื่อยๆอยู่ที่บุคคล นะครับเอาให้พอเหมาะกับตัวเอง นะครับถ้าเรามีงบประมาณเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าไม่มีต้องดูตัวเองด้วยนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนถัดมาล่ะนะครับนี่คือเครื่องมือบางส่วนนะครับที่ทุกท่านน่าจะเรียนรู้นะครับเครื่องมือบางส่วนที่มัน advance กว่านี้นะครับ เดี๋ยวทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแค่ที่ผมบอกมาเมื่อกี้นะครับผมคิดว่าเรียนรู้ได้หลายเดือนเลยนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือเรียนรู้วิธีการเปลี่ยน Capture Page นะครับเรียนรู้วิธีการที่จะ ทำเว็บไซต์อย่างง่ายๆให้เป็น นะครับเพราะอนาคตนะครับการเปลี่ยน Capture Page เป็นนะครับจะส่งผลมากๆนะครับ หลายท่านอาจจะมีวิดีโอของ Upline นะครับหรือวิดีโอของ Upline ลำดับสูงถัดไปที่อยู่ใน Capture Page หรือว่าหน้าที่เขากรอกข้อมูลนะครับหน้าที่เขาลงชื่ออะไรเท่านั้นนะครับเป็นไปได้ควรจะมี วิดีโอของท่านให้เร็วที่สุด นะครับท่านต้องทำอะไรล่ะนะครับ YouTube นะครับ ขั้นตอนนี้ท่านต้องเรียนรู้วิธีการสร้างวิดีโอและอัปโหลดขึ้น YouTube ไปด้วย นะครับโอเคนะครับ แล้วก็เรียนรู้วิธีการเปลี่ยน Capture Page ให้เป็นนะครับ โอเคนะครับลำดับขั้นถัดมาก็คือ พยายามที่จะเป็นคน train ในห้องนะครับ เริ่มตั้งแต่การเป็น MC นะครับ จาก MC ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่การเป็น คน train เพื่อนในห้องนะครับ เริ่มเข้าสู่การเป็น MC ในห้องเปิดโอกาสหรือห้องที่เราสอนคนตรงนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับเข้าสู่การเป็น speaker นะครับ นี่คือจุดที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะเป็น speaker นะครับ นั่นคือความมั่นใจให้กับคนที่ร่วมระบบ ให้กับคนที่กำลังเข้ามาเป็นแขกของเรานะครับ ในห้องวันนั้น นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ ระบบ email marketing นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ นี่คือขั้นสุดท้ายที่ท่านต้องเรียนรู้นี่คือ skill เงินล้านนะครับ การทำ email marketing นะครับ คือสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ด้วยถ้าเกิดท่านจะอยากจะพัฒนาจนถึงขั้นสุดยอดนะครับ การทำงานนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวท่านนะครับ ไม่มีใครที่สามารถที่จะยัดเยียดให้ท่านทำงานได้นะครับ ท่านไม่รู้ตรงไหนนะครับ หน้าที่ของท่านก็คือ เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งท่านเองหลังจากส่งข้อมูลเข้ามา ในเมลเปล่าแล้วนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ ในส่วนของการ training นะครับ ในส่วนของมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นล่ะท่านไม่รู้อะไรนะครับ พยายามที่จะ เรียนให้รู้ในสิ่งนั้นนะครับ อย่าทิ้งสิ่งที่เรียนรู้ไปแล้วด้วยนะครับ พยายามทำให้ work นะครับ เป้าหมายของเราคือมีคนวันละ 10 คนเข้ามากรอกชื่อในระบบ นะครับ อย่างน้อยที่สุดวันละ 10 คนนะครับ อย่างน้อยที่สุดวัน3 เดือน นะครับ ผลลัพธ์มันถึงจะเริ่มเกิด นะครับ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในเรื่องอื่นนะครับ